วิธีการเพิ่มอัตราการไล่ตามของแฟนคุณ ไม่ใช่คุณเพิ่มกำลังแรงม้าไล่ตามเขามันคนละเรื่องนะครับ คำมันฟังคล้ายๆกันนะครับ แต่เกียรติยศและศักดิ์ศรีมันคนละเรื่อง เพิ่มอัตราการไล่ตามของแฟนคุณให้ตามคุณ ไม่ใช่คุณเพิ่มกำลังแรงม้าในการไล่ตามเขา ทั้งหมดวันนี้มันก็ขึ้นอยู่ว่าครูของคุณนะครับหรืออาจารย์ของคุณสอนให้คุณเป็นเหยื่อหรือสอนให้คุณเป็นในสถานการณ์ ข้อที่สามครับ วิธีการเพิ่มอัตราการไล่ตามของแฟนคุณ มันจะมีสอง part นะครับข้อที่หนึ่งคือ พฤติกรรมที่คุณต้องหยุดครับ อยากให้อยากให้คนไล่ตาม คุณเนี่ยอย่าไล่ตามเขาครับ อย่าไล่ตามครับถ้าอยากให้ใครไล่ตามคุณคุณอย่าไปไล่ตามเขาครับ สองครับอย่าไปตามจิกครับ อย่าไปตามง้อครับ อย่าไปตามขอคืนดีครับจริงๆแล้วมันมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะครับพอดีวันนี้ครูคมไม่ได้ไม่ได้เอาเอาสไลด์มา ข้ออธิบาย support ว่ามนุษย์เราเนี่ยมันจะมีสัญชาตญาณส่วนหนึ่ง ของหมีครับ มนุษย์มันจะมีสัญชาตญาณหนึ่งของหมี สัญชาตญาณของหมีมันเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าอะไรวิ่งหนีมันมันจะวิ่งไล่ตามครับแต่มันแปลกมากครับถ้าอะไรวิ่งไล่ตามหมีหมีจะวิ่งหนีครับ ซึ่งมนุษย์มีสัญชาตญาณ ที่คล้ายคลึงกันครับเนื่องจากไอ้ก้านสมองเนี่ยมันจะมีความเป็น reptilian brain คล้ายคลึงกัน นะครับก็คือสมองสัตว์เลื้อยคลาน เพราะงั้นเนี่ยมนุษย์กับหมีเนี่ยมันเลยมีสัญชาตญาณที่คล้ายกัน คุณสังเกตไหมครับไอ้ช่วงสมัยที่เขาตามคุณใหม่ๆเขาคลั่งคุณใหม่ๆคุณยิ่งวิ่งหนียิ่งวิ่งหนีวิ่งหนีหันไปดูเฮ้ยวิ่งหนีวิ่งหนีมันวิ่งตามนะครับ บ้าไปแล้วมันวิ่งตามครับ แต่วันนี้พอสลับกลับกันครับพอคุณวิ่งไล่ตามเขาเกิดอะไรขึ้นครับเขาวิ่งหนีครับ พอคุณไล่ตามเขากลับวิ่งหนีครับ เพราะงั้นเนี่ยวันนี้ไอเนี้ย อันนี้คือคุณต้องหยุดครับ ถ้า เราวิ่งหนีหมีหมีจะวิ่งไล่ตามเรา แต่ถ้าเราวิ่งไปหาหมีหมีจะวิ่งหนีเราครับนะครับอันนี้ก็จะเป็นเป็นส่วนของสัญชาตญาณ นะครับแต่ว่าชีวิตจริงไม่ต้องไปทำแบบนั้นนะครับ เผลอๆหมีบางตัวมันอาจจะรู้สึกว่ามันใหญ่กว่าคุณเนี่ยนะครับหรือว่ามันรู้สึกว่าแหมน่าทานจังเลยแล้วคุณวิ่งเข้าไปหามันนะครับอันนี้ก็ไม่แนะนำนะ <laughs> โอเคไหมครับนะ อ่ะ สองครับพฤติกรรม ที่ต้องทำครับ พฤติกรรมที่ไม่ต้องทำนะครับ กับอันที่สองครับคือพฤติกรรมที่ต้องทำคือเรื่องนี้ครับ คุณรู้ไหมครับว่าทำไมมันมีคนสองกลุ่มบนโลกใบนี้คนที่คนกลุ่มหนึ่ง ใช้กฎแรงดึงดูดได้ผล กับกลุ่มที่สอง ยังไงก็ไม่ได้ผล นี่ครูความสอนลูกศิษย์เนี่ย เกือบห้าร้อยชีวิตนะครับเรื่องของกฎแรงดึงดูดเนี่ย ไอ้กลุ่มแรกที่ได้ผลเนี่ยเพราะ วางตัวถูกตำแหน่ง ที่จะได้รับของขวัญหรือได้รับรางวัล กับกลุ่มที่สองเนี่ยวางตำแหน่งไม่ถูกครับ นะครับเลยไม่ได้รับรางวัล วันนี้ครับถ้าคุณอยากเร่งอัตราการไล่ล่าของแฟนคุณ ที่เขาต้องวิ่งไล่ล่าเรา หนึ่งครับจงลดความสำคัญ เขาลงมาครับ ถ้าคุณอยากให้ใครไล่ตามคุณลดความสำคัญมันลงมาแต่อย่าบูชาเขาไว้บนแท่น สอนนักเรียนที่เป็นผู้ชายนะครับในการสั่งจิตผู้หญิง คุณตั้งใจฟังนะ ถ้าอีกฝ่ายเซนได้ว่าคุณเนี่ยขาดเขาไม่ได้ไปตื้อไปง้อเขาใช่ไหมเขาจะทำให้ความสัมพันธ์มี layer มากขึ้นคือมีข้อแม้มากขึ้นมีข้อต่อรองมากขึ้น ถ้าคุณยิ่งตามง้อใช่ไหมนะครับ ถ้าคุณให้ความสำคัญเขาครับ เขาจะสร้าง layer มากขึ้นเดี๋ยวหลายคนงงเรื่องนี้นะครับถ้าคุณไปให้ความสำคัญเขาเนี่ย คือพูดง่ายๆเขาจะเล่นตัวมากขึ้นพูดงี้ดีกว่า แล้วคุณต้องวิ่งไล่ตามเขาทั้งชีวิตครับ แต่ถ้าคุณลดความสำคัญของเขาลงมา คิดแค่นี้ครับว่ามันมีตาเรามีตามันมีหูเรามีหูมันมีปากเรามีปากมันมีหัวเรามีหัวมันมีแขนเรามีแขนมันมีขาเรามีขา มึงกับกูเท่ากัน ลดความสำคัญของเขาลงมา ถ้าเขาเซนได้ว่าเราไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรเขาเยอะแยะมากมายเขาเซนได้ว่าเอ้ยเราลำดับเดียวกันมันเสมอกันคุณมีค่าฉันก็มีค่าคุณมีทางเลือกฉันก็มีทางเลือกอีกฝ่ายจะรู้สึกกลัว และเทิดทูนคุณมากกว่าจำได้ไหมครับถ้าเรา acting เป็นว่าวิ่งหนีหมี หมีจะวิ่งไล่ตาม ลดความสำคัญของเขาลงมา คนที่ใช้กฎแรงดึงดูดไม่ได้ผลคือคนที่กังวล นะครับว่าเป้าหมายนี้มันสำคัญเงินหนึ่งล้านเนี่ยสำคัญนะครับต้องการได้ต้องการได้โอ้ยมันจะมายังไง ไม่ได้แล้วล่ะ นะครับเพราะอะไรครับ เพราะคุณมองว่าหนึ่งล้านมันสำคัญแต่ถ้าคุณมองว่ามันมันไม่เห็นสำคัญเลยสุขสำคัญกว่าแต่ถ้าได้ก็เอา มันมา หนึ่งลดความสำคัญของเขาลงมาเดี๋ยวนี้เลย ถ้าอยากให้ใครวิ่งไล่ตาม แต่ยิ่งคุณไปวิ่งไล่ตามเขาคุณไปบูเทิดทูนบูชาไว้บนแท่น มันดูถูก มันไม่ตาม นะครับ สองครับ โฟกัส คุณค่าครับนะครับสอนไปเมื่อสักครู่นะครับคุณค่ามีบ้างมีสามอย่างปรับในตัวเองและจะยิ่ง double เสน่ห์ นะหนึ่งครับ คือ mindset ครับ สองครับอ่า attitude ครับสามครับนะคือเรื่องของ personality ครับ ถ้าวันนี้คุณต้องไปวิ่งไล่ตามใครคนใดคนหนึ่ง ให้เลิกทำ แล้วเอาเวลามานั่งตะไบเล็บสวยๆครับ ถ้าวันนี้คุณคิดว่าฉันจะต้องโทรไปง้อเขาไปส่องเขาเลิกทำเอาเวลาไปอาบน้ำปะแป้งปะทินผิวทาครีมมาร์กหน้ามาร์กตาดีกว่าครับ คนมันวิ่งไล่ตามเราเพราะเราสร้างคุณค่า แต่มันไม่ใช่เกิดจากการที่คนวิ่งไล่ตามเราเพราะเราไม่สร้างคุณค่าและเราเอ่อ ไม่โฟกัสตัวเอง และเราคาดหวังหรือเอาชีวิตไปฝากไว้กับเขาอย่างเดียวแล้วเขาจะไล่ตามไม่นะครับทุกคนอยากได้คนที่มีค่ามากที่สุดมาประดับไว้ในชีวิตของตัวเอง ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่า อยากให้เขากลับมาอยากให้เขาไล่ล่าเอาเวลามานั่งตะไบเล็บ เอาเวลามานั่งแต้มสีเล็บ เอาเวลาไปทำหน้าเอาเวลาไปจัดฟันเอาเวลาไปแต่ง สีจวีวันทำผมหรือใดๆก็ตามแต่ครับ ที่มันตรงกับ สามข้อนี้ครับ สิ่งที่คุณต้องทำคือ อันนี้สำคัญนะครับข้อที่สามครับ คือการปล่อยวางครับ ปล่อยวางหมายความอะไรครับหมายความว่าวันนี้คุณต้องรักตัวเองให้ได้ก่อน คุณต้องเห็นคุณค่าของตัวเองให้ได้ก่อนคุณต้องรู้ว่าคุณค่าของเรามีอะไรบ้างคุณต้องกอดตัวเองก่อนคุณต้องบอกรักกับตัวเองก่อนคุณต้องยิ้มให้กับตัวเองก่อนคุณต้องปลอบประโลมตัวเองก่อนต้องบอกฝันดีกับตัวเองก่อน อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้าคุณอยากมีตัวเลือกเข้ามาเยอะๆนะ mindset ของคุณคุณต้องคิดว่า ฉันอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวเนี่ยมีความสุขที่สุด และถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งเดินเข้ามาในชีวิตฉันนับว่านั่นคือกำไรนะ คุณต้องนับว่าคนที่เข้ามาในชีวิตอ๋อเป็นแค่ของแถมเป็นแค่น้ำจิ้มเป็นแค่กำไรไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตนะครับ คุณจะมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะแยะมากมายครับต่อให้คุณไล่ต่อให้คุณตามเพิ่มมันก็จะไม่ไปครับ เพราะ mindset มันจะแสดงออกซึ่งบุคลิกภาพแสดงออกมาทาง personality ครับ มันแสดงออกมาทางแววตามันแสดงมันขอไปมันแสดงออกมาทางรอยยิ้มมันแสดงออกมาที่มุมปากมันแสดงออกมาที่จริตจักรหนึ่ง สอง สาม สี่ ที่มันสอดคล้องกับ mindset วันนี้คนไม่วิ่งไล่ตามคุณมันผิดและมันพลาดมาตั้งแต่ mindset วิธีคิด คุณต้องปรับครับจำไว้ครับ บอกกับตัวเองให้ได้ครับว่าฉันสามารถมีความสุขได้ ด้วยตัวของฉันเองหรือด้วยตัวของฉันคนเดียวใครเข้ามาในชีวิตฉันนับเป็นกำไรชีวิต นะครับซึ่งถ้าใครจะเดินออกไปจากชีวิตของฉันฉันก็ไม่ได้รู้สึกขาดทุนเพราะฉันมีความสุขของฉันอยู่แล้วครับแต่พอมาเซตตรงนี้ของคุณพลาด คุณจะรู้สึกว่าใครที่เดินออกไปจากชีวิตคุณรู้สึกขาดทุน คุณรู้สึกว่าคุณสูญเสีย คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่มั่นคงคราวนี้คุณเกิดอะไรขึ้นคุณเลยวิ่งไล่ตาม
ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับรวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สามราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้งสี่คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ